สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นสวัสดีครับผมอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่น เปิดตำนานอีกแล้วครับท่านสำหรับพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่ยังไม่ปรากฏในวงการพระเครื่อง นะครับเป็นพระพิมพ์ที่สี่ของวัดปากน้ำภาษีเจริญจะมีเส้นคอสองเส้นนี้สังเกตเอานะครับถ้าเป็นเส้นคอสองเส้นนี้เป็นพระพิมพ์ที่สี่แล้วก็เป็นพระบล็อกที่ห้าพิมพ์ที่ห้าด้านบน ทั้งหมดพระบนห้าแล้วก็เป็นกรอบจากวัดโดยตรงนะครับเพิ่งปรากฏกายออกมาในวงการพระเครื่องยังไม่ยังไม่มี บันทึกหรือรู้จักอย่างแพร่หลายนะครับว่าพิมพ์ที่ห้าหรือพิมพ์ที่สี่ จริงๆแล้วเป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะพิมพ์ที่ห้า บรรพบุรุษท่านเก็บ ไว้ค่อนข้างเยอะสำหรับพิมพ์ที่ห้านะครับพิมพ์ที่ห้าน่าจะเป็นพิมพ์พิเศษสร้างในวัด พิมพ์พิเศษและพิมพ์ที่สวยงามสำหรับคน สมัยนั้นจริงๆเพราะว่าเส้น ตรงนี้จะค่อนข้างป้านกว่าทุกพิมพ์นะครับเป็นค่อนข้างป้านกว่าทุกพิมพ์และมีความคมชัดป้านกว่าทุกพิมพ์แล้ว อีกอย่างเส้น เส้นผ้าม่านเนี่ยเส้นม่านเนี่ยทั้งหมดมีเพียงสิบเอ็ดเส้นนะครับ มันตามบันทึกจริงๆแล้วจะมีสิบสามกับสิบเอ็ดเส้นแต่นี่เป็นสิบเอ็ดเส้นของผ้าม่านซึ่งหาได้ยากนะครับเป็นพิมพ์ที่หาได้ยากเพราะว่ามี แจกให้แล้วก็เหมือนกับว่า ให้เฉพาะผู้มีอันจะกินได้เก็บบูชาไว้นะครับสำหรับ พระพิมพ์นี้บล็อกนี้ของหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญ อยากให้ดูว่าเป็นลักษณะอย่างไรอันนี้ขอดูให้ดูพิมพ์ที่สี่ก่อนพิมพ์ที่สี่ให้สังเกตที่ เส้นพระศอคือเส้นคอของหลวงปู่ของหลวงพ่อจะมีสองเส้นนะครับหลวงพ่อจะมีสองเส้นแล้วก็มือก็ลักษณะมือ มีความลึก มีความลึกนะครับสามารถกดบล็อกได้ลึกมากดูนะฮะมีความลึกมีเส้นพระคอสองเส้นนี่คือพิมพ์ที่สี่บล็อกที่สี่ ด้านหลังก็จะมี อักขระยันต์อ่านี้นี่เนื่องจากหลุดล่อนไปแล้วก็จะมีตัว อักขระยันต์ของตาตาประทับด้านหลังของหลวงพ่อนะครับอยู่ด้านหลังนะครับนี่ไม่ชัดเดี๋ยวจะให้ดู พิมพ์ที่ห้าบล็อกที่ห้าอันนี้ ไม่ค่อยปรากฏแพร่หลายว่าจะมีการลงชะแลก ธรรมชาติของแลกเกอร์ของชะแลกดูนะครับธรรมชาติของชะแลกนะครับ แล้วก็ผ้าผงเป็นผงสีขาวนวลนะครับ พิมพ์ที่ห้าจะเป็นพิมพ์ที่ มีความ กรอบ กรอบเนี่ยค่อนข้างจะป้านคือค่อนข้างหนากว่าทุกพิมพ์นะครับทั้ง ในบรรดาสิบพิมพ์เนี่ย กรอบนี้ค่อนข้างหนาทำให้เส้นผ้าม่านนี่มีทั้งหมดสิบเอ็ดเส้นนะครับทั้งสองด้านมีเพียงสิบเอ็ดเส้น ไม่ได้ถึงสิบสามแล้วก็ยันด้านหลัง ครับเดี๋ยวตะแคงให้ดูว่ายันด้านหลังเป็นยังไงนี่ครับด้านด้านหลังอ่า ด้านด้านหลังที่ใช้ประทับลงบน ลงบนพระนี่คือกรอบที่ทำมาจากวัดโดยตรงนะครับไม่ได้มีการใช้กรอบภายหลังเป็นกรอบเดียวกันทั้งหมด นะครับนี่ นะครับอันนี้ แจกเจ้าขุนมูลนายก็จะเป็นกรอบแบบนี้ กรอบแบบนี้คือแจกเจ้าขุนมูลนายครับ หลวงพ่อสดท่านมีลูกศิษย์ระดับเจ้าขุนมูลนายของประเทศนะครับไม่ได้ได้มีลูกศิษย์เฉพาะ ประชาชนทั่วไปนี่ครับนี่กรอบที่แจกเจ้าขุนมูลนาย โดยตรงนี่คือกรอบนี้นะครับเจ้าขุนมูลนายนี่ท่าน บรรพบุรุษของอาจารย์แจ็คกี้เป็นผู้สะสมเก็บไว้นะครับ นี่คือท่าน นี่คือกรอบเจ้าขุนมูลนายจะเป็นสีทองนี่ กรอบสำหรับแจกประชาชนทั่วไปก็จะเป็นกรอบเงิน นะครับนี่คือกรอบแจกเจ้าขุนมูลนายบล็อกเหมือนกันตาเหมือนกันนะครับ นี่คือ ลงแฉลกไว้นะครับทุกองค์มีการลงแฉลกไว้นี่คือ พระเครื่องที่คัดไว้แจกเจ้าขุนมูลนายโดยเฉพาะ ราคาตอนนี้อยู่ไปถึงหลักล้านแล้วนะครับสำหรับพระ หลวงพ่อสดพระของขวัญ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญรุ่นแรกอยู่ประมาณล้านต้นๆประมาณล้านสี่ถึงล้านห้าแต่ของอาจารย์แจ็คกี้เมืองขอนแก่นสถาบันพระเครื่องไทยนานาชาติสภาพเดิมแบบนี้ ก็ น่าอยู่ถึงหลักแตะสองล้านได้แล้วนะปัจจุบันเพราะเป็นพระที่มี พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณครบถ้วน <coughs> มีอิทธิคุณอย่างล้นเหลือสำหรับพระของขวัญมีแล้ว มีท่านไว้ไม่มีอึดมีอยากครับหลวงปู่หลวงปู่สดท่าน สร้างพระด้วยวิชา ที่ท่านค้นพบโดยเฉพาะของท่านคือวิชาธรรมกาย ของท่านเองครับ เป็นวิทยาทานครับไม่ไปคัดค้าน ทัดทานความรู้ของผู้ใดแต่ประการใดสถาบันอนุรักษ์พระเครื่องเป็นพระเครื่องของมรดกตกทอดเป็นพระเครื่องที่ นำมาเปิดเผยเป็นตำนานอีกบทหนึ่งเท่านั้นเองไม่ไปคัดค้านความคิด ความรู้ของผู้ใด สำนักใดแต่ประการใด ท่านชอบท่านศรัทธาท่านเห็นว่า ตรงกับจริตของท่านท่านก็สามารถที่จะติดต่อบูชา พระเครื่องของสถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติได้โดยตรงหรือจะเข้ามาชมพระเครื่องของสถาบันก็ยินดีนะครับจะเปิดให้ชมได้ประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นพระเครื่ององค์ครูทั้งสิ้นเป็นพระเครื่องที่ไม่เคยปรากฏในวงการพระเครื่อง อย่างหลากหลายด้วยซ้ำไปนะครับเป็นพระเครื่องที่คหบดี เศรษฐีเก็บไว้ เพิ่งจะนำมาให้สถาบันอนุรักษ์พระเครื่องไทยนานาชาติอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นอาจารย์แจ็คกี้ได้นำมาเปิดเผยไว้เป็นวิทยาทาน เพื่อเป็น ความรู้องค์ความรู้เป็น แม่แบบ พระเครื่องให้กับผู้ที่ศึกษาพระเครื่องนะครับ ท่านจะมีความรู้อื่นใดก็ ตามตามที่ท่านได้เรียนรู้มาท่านจะมีความอยากจะมีความรู้เพิ่มเติมท่านก็สามารถแสวงหาจากสถาบันพระเครื่องได้หรือท่านคิดว่าเป็นความรู้ ที่ไม่ใช่ท่านก็กดผ่านไปครับไม่ได้จำเป็นที่ท่านจะต้องมาเสียเวลา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้ ความเชื่อมั่นในสถาบันหลายๆท่านที่ติดต่อเข้ามาเพื่อจะขอชมและขอ เช่าบูชาพระเครื่องของสถาบันซึ่งท่านเองต้องตั้ง จิตไว้ก่อนว่าต้องมีต้องมีศรัทธาสองพระเครื่องของสถาบันเป็นพระเครื่องที่มูลค่าสูง ค่อนข้างสูงเพราะเป็นพระเครื่องที่ ไม่ผ่านการใช้บูชาเป็นพระเครื่องที่เก็บเก่ามาแต่บรรพบุรุษฉะนั้นมูลค่าความสมบูรณ์ของพระเครื่อง พุทธคุณของพระเครื่องยังอยู่อย่างครบถ้วน สถาบัน สนับสนุนให้ท่านเช่าหาพระเครื่องบูชาพระเครื่อง ที่มีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เป็นสำคัญ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณและสวัสดีครับ